ไม่ได้เข้าสวนมาหลายวันค่ะ หลังจากที่พานาไปโรงพยาบาล หลายวันมาก วันนี้จะมาเก็บถั่วพู ประมาณสักเกือบอาทิตย์แล้วอะที่ไม่เข้าสวนอะ แล้วไม่มีคนมาดูถั่วพูให้ข้อยเลยนะ ข้อยปลูกไว้ วันนี้ข้อยเตรียมนี่มาใส่ด้วย เรามาดูว่าถั่วพูเรามีไหมนะคะ โอ้ มีจริงด้วยอะ ทุกคน ดูสิ ดูดูดู มันจะแก่ไหมล่ะเนี่ย โอ้ พอดีเลยค่ะ อ่อนๆ เลย ยังไม่แก่นะ โอ้ สวยไหม ดกด้วยนะนี่ นี่นี่นี่ โอ้ ไม่มีใครรู้หรือว่ายังไงนะคะ ท่านพ่อกับท่านแม่ก็ไม่มาดูให้เรานะ แล้วก็ไม่ได้บอกด้วย เออ แต่รู้ว่ามีถั่วพู สงสัยเพื่อนไม่รู้ว่าถั่วพูเราออกหมากออกผลแล้วนะคะ เอา ดูสิ นี่ เอาไปทำอะไรกินล่ะทีนี้ เก็บไว้ก่อนเนาะ กับส้มตำน่าจะอร่อย ดูอีกก่อนนะคะ ว่ามีอีกไหม คือค้างเราก็ทำเองนะ <laughs> เอาแบบง่ายๆ นะ คนนี่ มันก็จะขดๆ หดๆ กันอยู่อย่างนี้ เออ เพราะว่าค้างแบบเป็นซุ้มนะคะ นี่ นั่นนะ ข้อยปลูกใส่ถุงนะคะ นั่น ปลูกใส่ถุง มีสองต้นนะคะ ปลูกไว้มีสองต้น ในถุงเดียวอะ แล้วก็เขาออกหมากให้เราแล้วด้วย น่ากินด้วย ปลอดสารเคมีแน่นอนค่ะ นี่ ฉีดอะไรไม่ได้พ่นสารเคมีใดๆ เลยนะจ๊ะ นี่ไง นี่ไง เก็บเลยนะ กำลังอ่อนนะนี่ โอ้ย ตาแซ่บแท้เนาะ ยำถั่วพูนี่เฮ็ดซะได้ <laughs> เห็นแต่เขาทำอะไรนะ ยำถั่วพู ยำถั่วพูนะทุกคน เขาทำยังไงกันเนาะ ดูสิ ดูสิ น่ากินมากเลย อันนี้นางงอเพราะว่านางยืดไม่ได้นะคะ นางงอตามสภาพที่นางอยู่เนี่ย เนี่ย เห็นไหมคะ เออ ยุงก็เริ่มมาละ ค่ำละ อุ้ย อันนี้แก่ไหมคะ แก่ไหมคะ เกือบจะแก่แล้วนะคะ เก็บค่ะ โอ้ เยอะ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  ขยับถังก่อนสิ อันนี้ดูนางจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะ แต่เราก็จะเก็บนะ สวยเลย สวยงาม ปลูกผักไปกินเอง หน้าหนาวเป็นช่วงฤดูที่เราชอบมาก โอ้ย ผู้ใดเนาะ มีผู้บ่าวเลยเนาะ <laughs> เซลๆ กันนะคะ กับเด็ก เพื่อนเซลเด็กน้อย โอ้ ว้าว นี่นี่ข้างในมีนะ นี่นะ นี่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  ดูสิ โอ้ย กำลังน่าอร่อยเลยค่ะ โอ้ย หักก็หักไม่อันนั้นหรอก จ่อยเอ้ย ตายละ หักละ ด้วยความที่นางแบบงองออยู่กับต้นนะ เอาละค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน มันจะยาวเกินไปแล้วมั้ง ไปแล้วนะจ๊ะวันนี้ หน้าสดเช่นเดิม บ๊ายบาย